ได้แล้วโรตี ไปกิน
ซูมขนาดนี้อ่ะซูมขนาดนี้ชี้
ขอเรียกเก็บปาก เอ๋โอ้ยทำไม ผมอยู่ตรงจมูก ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สวนลุมค่ะ เรากำลังจะไปเที่ยวงานอะไรนะเมื่อกี้ป้ายงานอยู่ข้างหน้า งานเที่ยวทั่วไทยเหรอ
เที่ยวทั่วไทยสี่ภาค
ไปไหนจ๊ะ
ได้ปะ
ไปไหนจ๊ะ งงค่ะ เจอไดโนเสาร์
มองใหญ่เลย
น่ะ
เด็กกลัว เก่งขามาแล้ว ขา
กลัวหนูกลัว
กลัว
อย่าอึ้งอยู่ อึ้งอยู่
เก่งขาชี้เลย
โอ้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 
ตกใจตกใจ
ตกค่ะ
ตัวเล็กด้วย
ตัวนี้น่ากลัวไหม โอ้
เอาดึงสติ๊กเกอร์ออกแล้ว เอาติดสติ๊กเกอร์ไว้ค่ะติด
หนูไม่สนุกแล้วหนูไม่สนุกแล้ว เมื่อกี้เด็กยังตกใจไดโนเสาร์ไม่หาย โอ้ยเอาเลย
อ่ะไปไปไป
สงสา รโอ้ ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องไปกินของอร่อยดีกว่า
กินของอร่อยไปกินของอร่อย โอ้ยหนูกลัวเอาจับปูดำ จับปูดำจับปูดำ
เดี๋ยวมา นี่สั่งนมเย็นมา ได้
โอ้ย เละ
หนึ่ง เด็กคนนี้จะกินด้วยทุกอย่างเลย ว้าย ได้แล้วโรตี โอ้ อืม รสชาติแปลกๆเลยค่ะ เป็นโรตีแบบเหลืองๆอะเด็กกินไม่ได้ <laughs>
แล้วขายขนมหรือว่าเบ
อันนี้คืออะไรเนี่ยข้าวยำ
ข้าวยำเบญจรงค์
กินไปเรื่อยเดี๋ยวก็ได้ เป็นไรอ่ะ
อะไรอะไรอ่ะ
โอ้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  มาเดียเต้น เออ จบแล้ว กินอะไรนี้ละกัน
เอาวานมดพี่ได้เอาวานน้อยได้วานมด
อร่อย จัดไปน้ำตกหมูกะลาเป็ด ข้าวเหนียวดำ มีซื้อที่ปู20 บาท กัดกอดกัดกอดท่านผู้ชม ชิมเลนอีกแล้วจ้า
กอดก็ได้ละ
อาจารย์ หนูกินได้ที่ไหนล่ะ หนูกินไม่ได้ หนูกินไม่ได้ เด็กจะมาแย่งกินหมูตกหมู ดึงดึงดึง
ข้าวเหนียวมีข้าวเหนียว
อันนี้เป็ด อันนี้หมู
ปิ้ง
ยังไง
ข้าวเหนียวไม่หมูปิ้งไง
ไม่ได้บรรยากาศไม่เรื่องงอแงกินอะไรก็ไม่ได้เลยรีบโตสิคะ แย่ง
แย่งทุกอย่าง ถูกต้อง เอาไป
ของเล่นเด็กก็คือแตงกวา ผักหมวกนะคะ ยายตาดีมากเลย ซื้อเลย ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้ว เมื่อกี้แม่ซื้ออันนี้มาพัด20 บาทเอง สุดท้ายแล้วผักกาด
ย่าง เหรียญไปไหนหมดแล้ววะ
ยอดเหรียญ สายไหม ไม่เคยเล่นเลยอ่ะเกิดไม่ทัน เราจะหยอด10 บาทแล้วเราก็ต้องกดปุ่มนี้นะคะว่าเราจะได้กี่อัน ดวงไม่ค่อยมีด้วยอ่ะ บอกแล้วว่าดวงไม่มีจริงด้วย10 บาทเดี๋ยวเรามาหยอดใหม่ดิเมื่อกี้หยอดได้อันเดียว
อ่ะ ดูสิจะได้กี่อัน
ได้2 อัน
สองอัน
คนอื่นเขาได้กัน4 อันอะไรอย่างนี้ ได้อันเดียววันนี้ได้2 อัน
20 บาทได้สามอัน
ไม่ควรเล่นอะไรเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเลย ในส่วนของรสชาติคือแบบว่า รสชาติไม่ผ่าน เพราะว่ามันแป้งเยอะแล้วมันเขาให้ไส้น้อยมากอะ จะบอกว่าร้านเยอะมาก เดินไม่ไหวแล้ว ร้านเยอะจัด
ง่าย
นี่นะคะมาซื้อกันได้ร้านนี้ ร้านย่านเราเองค่ะ
เออนี่มีขนมกล้วย
<laughs> ชื่อร้านวิมล ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ เรามาที่นี่ตั้งแต่ 3:30 มั้ง นี่เราเดินยังไม่หมดเลยนะ มันยังว่างมาก ใครอยากมานะคะ ก็มาได้ งานจบวันที่เท่าไหร่วะวันอาทิตย์เนี่ย 27ป่ะ น่าจะใช่วันอาทิตย์มันเป็นวันที่ 27 ของกินเยอะนะคะ แล้วก็ของขายเป็นแบบพื้นบ้านเยอะมาก ใครอยากมาก็ลองมาดูกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวต้มเป็ด ซี่โครงหมูที่วันนี้ทอดไหม้ไปนิด กะเพราเป็ดค่ะ แล้วก็ข้าวต้มเป็ด สภาพแย่ แต่ก็ยังไม่หยุดกิน แก้มบานยังไม่พอนะคะ มากินไอติมต่อ ตอนนี้อยู่แถวยศเสค่ะ แล้วจะมากินไอติมหม้อไฟ แถวนี้ก็มีหลายร้านมาก เมื่อกี้มี เอลวิสซุกี้ เซงซิมอี ไอติมอยู่นั่นปะ อ๋อนั่งได้สองฝั่ง
หน่อไม้ได้ลิ้นจี่สตรอเบอรี่เหล้าโซจูเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
ชิมเพิ่มเติมได้เลย
ว้าว ชอบรสโคตรนมสุด คุกกี้มอนสเตอร์
มาแล้ว
ไม่อารัมเรซิน ช็อกโกแลตบราวนี่
ช้อนมันอ่อนนั่น
ไปโป
กินเอลวิส สวยค่ะ
รู้สึกผิดกับที่กินไป โบเบโบเบไหม ครอบครัวเราไม่เคยกินอะไรเหลือเลย น้ำแข็งแห้งคือกินได้กินไปแล้ว อิ่มแล้ว บ๊ายบาย
เออ
บาย บายเนี่ยบายบาย
บายหมดเวลากินแล้วนอนแล้วไม่ไหว
ปาเดียยังหิวอยู่ ไปแล้ว
ไปแล้ว
เออ